วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันเอกสุพนัส หนูรุ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกับนายสมคิดเกษรขจรทิพย์ ผู้บริหารบริษัทอนิเมทกรุ๊ปจำกัด มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลืออาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม ได้แก่ อำเภอท่าเรือ อำเภอนครหลวง อำเภอบางปะอิน อำเภอเสนา อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะหัน อำเภอมหาราช อำเภอบ้านแพรก อำเภอผักไห่ อำเภอบางซ้าย อำเภอบางไทร และอำเภอบางบาล นอกจากนี้ยังมีการมอบถุงยังชีพให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมอีกด้วย โดยภายในการทำกิจกรรมมอบถุงยังชีพ เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความสุข ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ประสบภัยน้ำท่วม
ผมในฐานะตัวแทนของกลุ่มเพื่อนๆนะครับ พอดีทราบว่าเอ่อมีเรื่องของอุทกภัย ก็ รวมกับเพื่อนๆที่ อยากที่จะมาร่วม นะฮะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เอ่อวันนี้ก็เลยเอ้ยโอกาสนี้เลยได้มีโอกาสให้พี่สุวนัท นะฮะเออแนะนำ เนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม แล้วก็ได้ได้รวบรวมทั้งของ สินค้าทั้งขนมทั้งอะไรของเพื่อนแล้วก็พักพวกกัน แล้วก็ปัจจัยบางส่วนในการที่มาซื้อ เพิ่มเติมเพื่อให้มันครบถ้วนทั้งข้าวสารน้ำดื่มปลากระป๋อง ก็รู้สึกว่า เป็นเป็นเป็น เป็นโอกาสที่ ที่ดีนะฮะ ที่จะได้ช่วยบรรเทา นะฮะความทุกข์ ความยากลำบากในช่วงนี้นะอาจจะผมก็ขอให้เป็นช่วงสั้นๆก็แล้วกันเนาะไม่กี่วันเนี่ยเนาะเพราะนั้นอันไหนที่ทางเรายินดี ทางเราทำได้นะฮะยินดี แล้วหลังจากนี้ไปถ้าไม่ว่ามี มีมีโอกาสนะฮะมีปัญหาใดๆจะเรียกมารับเรียกของทาง ที่สุวรรณมาได้นะฮะก็ยินดีที่จะ รวบรวมกันมาช่วยเหลือ อาจจะมากกว่านี้หรือยังไงก็ก็ยินดีนะครับ ในฐานะเออ เรียกว่ายังไงดีคน คนที่ อยากที่จะช่วยช่วยกัน ใน นะฮะความ ความให้ลดลดอย่างน้อยลดความลำบากกันลงหน่อย นะครับด้วยความยินดีนะฮะเป็นความตั้งใจจริงด้วย นะขอบคุณมากนะครับ
ผม ก็ต้องขอบคุณทาง ท่านสมคิด เกษรกระจรทิพย์นะครับและก็เพื่อนนะครับที่ได้ สนับสนุนนะสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในการเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ อาสาสมัครคุมประพฤติซึ่งได้ช่วยงานและก็กิจการของ กรมคุมประพฤติและก็สำนักงานคุมประพฤติพระนครศรีอยุธยาเนี่ยด้วยดีตลอดมานะในการดูแลเรื่องคดีต่างๆให้ผู้ถูกคุมประพฤติได้พ้นหรือว่าได้ไม่ต้องมาทำผิดซ้ำอีก นะเป็นการทำให้สังคมนั้นอยู่ดีมีสุขนะมีความปลอดภัยในชุมชนและสังคมก็ต้องกราบขอบพระคุณทาง พี่สมคิดและคณะเพื่อนด้วยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ทางอาสาสมัครคุมประพฤติของอำเภอท่าเรือนะคะกราบขอบพระคุณนะคะทางสำนักงานคุมประพฤติกับทางอาสาสมัครของจังหวัดนะคะที่มามอบของน้ำใจให้กับพวกเรานะที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะของอาสาสมัครคุมประพฤติที่อำเภอท่าเรือนะคะก็มีความประทับใจนะคะแล้วก็ที่เราไม่ทิ้งกันนะคะอาสาสมัครเราไม่ทิ้งกันจริงๆเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อุ่น ที่ได้รับไออุ่น การุณจากพ่อ และ คุมประพฤติอยุธยา พวกเราจะไม่ลืม น้ำใจ